นุ่นยังต้องทำงานเหมือนเดิม นุ่นวรนุชเล่าเส้นทางรักต๊อดปิติจีบยังไง ไม่เคยขอเป็นแฟน ข้ามไปอีกทีขอแต่งงานเลย ตอบข้อสงสัยสามีรวยแล้วทำไมยังทำงาน นานๆจะได้เห็นซุปตาสาวระดับตำนานอย่างนุ่นวรนุชมาออกรายการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวความรัก ซึ่งล่าสุด สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าตัวก็มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ ยังไงไหนเล่าทางช่อง YouTube ก้อย นัตตี้ ดรีม Channel พร้อมเผยเส้นทางรักกับคุณสามีต๊อดปิติในมุมที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อถูกถามว่าคุณสามีค่อนข้างมีฐานะ แต่ทำไมนุ่นถึงยังทำงาน สาวนุ่นตอบว่าเป็นเพราะตนไม่มีเงินเดือน ส่วนเรื่องความรักที่ไม่ค่อยได้พูดออกสื่อเพราะคุณสามีไม่ชอบให้พูด หลังได้ยินดังนั้นสามพิธีกรสาวก้อยนัตตี้และดรีมถึงกับยกมือไหว้ขออนุญาตกันเลยทีเดียว นุ่นเผยเส้นทางรักว่าตอนคบกันคุยกันพี่ต๊อดไม่เคยขอเป็นแฟน ข้ามไปอีกทีคือขอแต่งงานเลย ซึ่งสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าต้องเป็นคนนี้ตนไม่ได้มองระยะไกล คิดว่าวันนี้คุยกันได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันดีอยู่ ตนก็เชื่อว่าพรุ่งนี้มันจะดี ตอนนี้แต่งงานกันมา สิบสอง ปีแล้ว ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง โดยเหตุผลอย่างหนึ่งที่ตนต้องทำงาน เพราะถ้าวันหนึ่งไม่มีคู่ชีวิตแล้ว เราจะใช้ชีวิตยังไง ตนยังต้องมีเงินเก็บ ยังมีครอบครัวที่ต้องดูแล เพราะตนไม่มีเงินเดือน พร้อมพูดติดตลกว่า แต่ถ้าเงินก้อนให้เราก็ไม่ติด ยอมรับว่าไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันสองคนเท่าไหร่ เพราะอยู่กับเพื่อนเยอะ เพื่อนมาบ้านบ่อย ย้อนกลับไปช่วงก่อนแต่งงาน ต๊อดจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ ในเรื่องของการแสดงที่ต้องเข้าฉากกับผู้ชายเยอะๆ ซึ่งต๊อดก็ชอบมาเห็นในซีนพระนางตลอดเวลา ชอบเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นช่วงเวลาที่มีโมเมนต์แบบนั้น มากระแอมและก็เดินผ่านไป ก่อนจะเมาส์คุณสามีอีกว่าไม่ค่อยโรแมนติก ไม่มีคำเรียกที่รัก ไม่มีเซอร์ไพรส์ ช่วงแรกๆก็ยังแอบมาหาที่กองถ่ายบ้าง ช่วงที่จีบแวะมาหาแทบจะทุกวันก่อนแต่งงาน อีกทั้งต๊อดยังเป็นคนไม่คุยโทรศัพท์ โทรไปก็ไม่รับ เพราะไม่ชอบรับสายใคร พอเมาส์ไปเมาส์มาสาวนุ่นก็หันมาพูดกับกล้องว่าขอโทษนะต๊อด สำหรับการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ไม่เคยทะเลาะกันแรงๆ จนต้องขอห่างกันสักพักเลย แต่มีการแชร์เรื่องราวในชีวิตเยอะขึ้น มีการถามไถ่และเล่าสู่กันฟัง เมื่อถูกถามเรื่องการมีทายาท นุ่นเผยว่าไม่ได้อยากมี ช่วงหนึ่งเคยคิดว่ามีก็ได้ แต่ตนก็มีพี่น้องหลายคน ทุกคนก็ไม่ได้สงบสุขในชีวิตทั้งหมด มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา ตนก็รู้สึกว่ามันปวดหัว การไม่มีลูกก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ชีวิตไม่มีความสุข คุณสามีก็เข้าใจดี